ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาไปพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างลียงพบดิชง ราคาต่อรองเปิดมาที่ลียงต่อลูกครึ่ง โอลิมปิกลียงเตรียมเปิดสนามกรูมาป้าสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมดิชง โดยเจ้าบ้านโอลิมปิกลียง ภายใต้การนำทีมของลูดี้กาเซีย พาทีมนั้นจบอันดับ 7 จากการตัดจบในซีซั่นที่แล้ว สภาพทีมนั้นยังพร้อมลุย แม้ว่าจะขาดนักเตะอะไรอย่างราฟาเอลดาซิวาอดีตนักเตะของแมนยูที่ติดโทษแบนยาวจากซีซั่นที่แล้ว ส่วนในเรื่องของผลงานล่าสุดนั้นเป็นการแพ้และตกรอบในรายการใหญ่อย่าง UCL มาต่อทีมแชมป์อย่างบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็พอเข้าใจได้อยู่ ส่วนทางฝั่งดิชงของกุนซือสตีเฟนโจบาร์ขุมกำลังของทีมนั้นแทบจะยกชุดหน้าเดิมจากซีซั่นที่แล้ว อย่างไรก็ตามตัวเด็ดอย่างนาอีฟอาเกิร์ตเองก็ถูกขายออกไปแล้ว ส่วนนักเตะที่เสริมเข้ามานั้นก็เป็นตัวยืมเท่านั้น ซึ่งในส่วนของผลงานทีมนั้นก็แพ้มาแล้วเป็นเกมแรกของซีซั่นจึงทำให้ดูแล้วเกมนี้โอลิมปิกลียง ชั่วโมงที่ผ่านมามีความลงตัวมากกว่า ศักยภาพทีมนั้นยังเหนือกว่า น่าจะบดไปได้แน่นอน ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยโอลิมปิกลียง สกอร์ดีคาดลียงเปิดบ้านตบดิชง 2-0